สไลเดอร์สูงเสียวเสียดฟ้าทำยังไง วันนี้จะมาสอนทำแบบ ง่ายๆ แต่ใช้วัสดุเยอะนะครับ พี่บอกก่อนเลยใช้วัสดุเยอะมาก ถ้าเองมีแผ่นไม้ไม่พอนะ เองไม่สามารถที่จะทำแบบพี่ได้แน่ อย่างแรกเราต้องเปลี่ยนสวนก่อนเลย เพราะสวนนี้เราทำไปแล้วเราต้องทำอีกสวนหนึ่ง สิ่งแรกที่น้องต้องทำนะครับ อย่างที่รู้ๆกันอยู่การทำสไลเดอร์ต้องตั้งเสา นะครับผม ตั้งเสาให้สูงเลยรอบนี้พี่จะตั้งเสาให้สูงแบบสูงมากๆเลย โอเคครับ ตอนนี้พี่ก็ได้ ความสูงที่พี่ต้องการแล้วนะ อาจจะสูงไปนิด หรือเปล่า แต่นี่แหละ สำหรับพี่พี่คิดว่ามันพอดีแล้ว โอเค ต่อไปแล้วเอาแผ่นไม้ใหญ่นะครับ วางขึ้นข้างบนเลย โดยวิธีการทำสไลเดอร์นั้น เหมือนเดิมครับไม่ยาก แต่ว่าอย่างที่พี่บอกนะ ใช้แผ่นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ พี่เตรียมไว้ทั้งหมด 26 อันนะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ เรามาดูกัน อย่างแรกนะครับ ไม้แผ่นแรกนะ วางกึ่งกลางไว้ก่อนเลยนะครับ ไม้แผ่นแรก แล้วเราก็คว่ำลงมานะ ต่อมาครับแผ่นที่2 เอาหินมาต่อนะครับ บอกเลยนะครับ ถ้าใครทำในโทรศัพท์นี่บอกเลยว่า เจ๊งแน่ทำในโทรศัพท์พี่บอกเลย ข้อควรระวังนะ เวลาวางไม้อย่าให้มันซ้อนกันแบบ ให้อันล่างซ้อนอันบนนะครับ เพราะไม่งั้นมันลื่นลงมาแล้วมันจะสะดุดนะครับ เรื่องการปรับองศานะครับ พี่จะบอกไว้ก่อนเลยกันนะครับ เรื่องปรับองศาแบบว่าใครอาจจะสงสัยแบบว่าพี่ครับ แล้วผมควรจะงอสไลเดอร์ที่จุดไหนจุดไหนจุดไหนนะครับ พี่ก็ขอแนะนำที่ว่า 1 แผ่นถึง 2 แผ่นนะครับ เราก็เตรียมตัวงอแล้วใช่ไหมครับ พี่ก็ 2 แผ่นปุ๊บ พี่ก็เตรียมตัวงอ พอ 3 แผ่นปุ๊บ พี่เตรียมตัวงอ อันนี้ 4 แผ่นพี่เตรียมตัวงอ อันนี้พี่อาจจะ 5 แผ่นเลยพี่ก็เตรียมตัวงอนะครับ ขอบนี้ต้องใจเย็นๆนะ ใจร้อนปุ๊บ เริ่มทำใหม่เลยนะ แล้วก็พยายามนะครับ ตอนเวลาย้ายแบบย้ายไม้หรือว่าอะไรเงี้ย พยายามกดคลิกที่แบบนี่นะ คลิกแบบนี้เลยนะ ให้รู้สึกว่าคลิก ที่สิ่งที่เราต้องการนะครับ เพราะไม่งั้นนะถ้าลองเราคลิกผิดนะ แบบถ้าเราคลิกเนี่ยแล้วเราไปย้ายอ่ะเรียบร้อย เริ่มโละทำใหม่นะครับ เพราะพี่เป็นหลายรอบมากนะครับ โอเคครับ ก็สรุปผลนะครับ ความสูงนะครับ ที่ต่อเสาขึ้นไปนะ ประมาณ 6 7 8 เสานะครับ ประมาณนั้นคือประมาณ 7 เสานะ คิดประมาณโดย 7 เสานะครับ ใช้ไม้ยาวทั้งหมดนะครับ ประมาณ 19 แผ่นนะ 19 แผ่นนะครับ โอเค สิ่งที่ยากสิ่งต่อไปนะครับ คือเราต้องทำที่นั่งนะครับ อันนี้ก็จะให้ระวังนะครับ อยากให้ทุกคนระวังในสิ่งนี้ให้ดีนะครับ พยายามคลิกให้มันโดนสิ่งของนะ ไม่งั้นนะ มันอาจจะทำให้เราแบบหัวร้อนได้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะ อันนี้ก็จะทำง่ายหน่อยนะครับ เราก็ไอ้ไม้ที่เป็นทางตรงเนี่ย เราก็เอาวางเก้าอี้ขึ้นไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ น่าจะโอเคละ โอ้โอ้โอ้นี่นะครับนี่คือสิ่งที่พี่เตือนนะครับว่าให้ระวังให้ดีนะครับมันเกิดกับพี่แล้วเห็นไหมครับมันเกิดกับพี่แล้วเห็นไหมเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องแก้ทีหลังเห็นไหม พอมันแก้แล้วมันต้องนั่งแก้แบบ ขออนุญาตแก้ก่อนนะครับแก้งานแป๊บ โอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้แก้ไขสไลเดอร์ของพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่มันลื่นแล้วมันติดนะครับตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า แก้ไขแล้วจะเป็นไงครับจะดีขึ้นไหมอาการของสไลเดอร์พี่งั้นเรามาเริ่มกันเลย ว่ามันจะ ผิดพลาดหรือเปล่า โอเคไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ประมาณนี้แหละได้อยู่ประมาณนี้แหละได้อยู่โอเคสไลเดอร์สุดหวาดเสียวนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะจริงประมาณนี้ถือว่าได้แล้วต่อมานะครับพี่อยากให้น้องๆมีรั้วนะครับเป็นรั้วของกระดูกนะเนี่ยกระดูกไดโนเสาร์นะครับรั้วกระดูกไดโนเสาร์นะครับมาแปะไว้ตรงกึ่งกลางตรงนี้นะแล้วก็เราก็หมุนนะครับ ประมาณนี้นะครับให้มันสนิทกับเก้าอี้อย่างนี้นะสองข้างเลยนะครับโอเคก็จะได้ประมาณนี้ นะครับมันก็จะทำให้เราสามารถขึ้นไปเล่นได้ง่ายขึ้นนะง่ายขึ้นมั้งนะ แบบนี้เลย โอ้โห เฟี้ยวไหมน้องเฟี้ยวไหม ก็ประมาณนี้โอ้ยเกือบไปสวนอีกฝั่งอ่ะน้อง โอเคครับการทำสไลเดอร์มันก็จะประมาณนี้นะน้องนะ ก็จะเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะสำหรับการทำสไลเดอร์สุดเฟี้ยวที่พี่ตั้งใจสอนนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดใจและกดติดตุ่มไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ขอลาเพียงเท่านี้นะครับจุ๊บๆนะครับน้องพี่มาสอนแล้วนะ